สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเกย์ดีครับกับช่องกูไม่สลโลกนะครับแล้ววันนี้นะครับเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับของพวกเราก็เดี๋ยวนี้เราจะไปหาอะไรกินกันที่ในตัวเมืองอยุธยานะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือว่าจะไปกินอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวไปดูเองกยครับว่าเราจะไปที่ไหนกันไป Think I'll last a bit longer find another reason to breathe this air